สวัสดีค่ะ รับหิ้วโสมส่งไทยแล้วก็เกาหลีนะคะ วันนี้นะคะหมิวมานำเสนอนะคะ หัวโสมหัวใหญ่ๆแล้วก็สวยค่ะ แพ็คนี้นะคะ แพ็คนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่น วอนนะคะ จะได้ประมาณ แปดถึงเก้า หัวค่ะ หัวจะใหญ่แล้วก็สวยนะคะ ถ้าส่งเกาหลีนะคะ จะมีค่าหิ้ว ห้าพัน วอน ค่าส่ง ห้าพัน วอนนะคะ ถ้าสั่ง สาม แพ็ค สี่ แพ็ค ก็ค่าหิ้ว ห้าพัน เหมือนเดิมค่ะ ปกติก็คือจัดโปรนะคะ จัดโปรสิ้นปีค่ะ ปกติหมิวจะเอาค่าหิ้วกล่องละ ห้าพัน แต่ สิ้นปีเนาะ จัดโปรสิ้นปีนะคะ ค่าหิ้วนะคะ ห้าพัน วอนค่ะ จะรับ สาม แพ็ค สี่ แพ็ค ก็ค่าหิ้ว ห้าพัน วอนนะคะ แต่ถ้าส่งไทยนะคะ ส่งไทยราคาอยู่ที่ แปดหมื่น วอนนะคะ แปดหมื่น วอนก็คือรวมค่าส่งรวมค่าหิ้วแล้วเรียบร้อยค่ะ แปดหมื่น วอนนะคะ หมิวรับทั้งบาทและวอนนะคะ ถ้าใครอยากได้โสมเกาหลีนะคะ ส่งไทยนะคะ แต่อยากจ่ายเป็นเงินบาทหมิวก็รับนะคะ แพ็คนี้รวมค่าหิ้วค่าส่งอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทนะคะ ก็คือรวมแล้วทั้งหมดนะคะ หรือถ้าอยากส่งไปต่างประเทศนะคะ ส่งไปญี่ปุ่น ส่งไปไทย ส่งไปลาว ส่งไปมาเลนะคะ สามารถส่งได้ทั่วโลกเลยค่ะ ส่งไปรษณีย์นะคะ ถ้าส่งไปรษณีย์ ส่งไปประเทศไทยมันจะรอประมาณ สามถึงเจ็ด วัน หมิวก็เลยส่งตามรอบหิ้วค่ะ รอบหิ้ววันที่ สิบแปด นี้นะคะ สามารถสั่งจองมาได้นะคะ หัวโสมใหญ่ๆ แพ็คนี้นะคะ ถ้าส่งไทยนะคะ แปดหมื่น วอน รวมค่าส่งแล้วเรียบร้อยค่ะ หรือถ้าเป็นบาทนะคะ ก็ สองพัน บาทนะคะ รับหิ้วส่งไทยแล้วก็เกาหลีนะคะ ส่งญี่ปุ่นหมิวก็ส่งนะคะ ส่งลาว ส่งมาเลหมิวก็ส่งนะคะ สนใจสอบถามมาได้นะคะ มีหลายไซส์นะคะ เดี๋ยวหมิวจะไล่ให้ดูไปทีละไซส์ค่ะ โสมนะคะ รับตรงจากเจ้าของสวนค่ะ ได้ราคาน่ารักมากเลยค่ะ แพ็คนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดร้อย กรัมค่ะ หัวใหญ่หัวสวยแล้วก็ราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ สนใจทักแชทมาได้เลยนะคะ รับหิ้วโสมส่งไทยแล้วก็เกาหลีนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์กลางนะคะ กล่องละ สามหมื่น วอนนะคะ ก็คือกล่องละ สามหมื่น วอน น้ำหนักอยู่ที่ แปดร้อย กรัมนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็หัวสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าส่งเกาหลีนะคะ ก็คือราคาตามป้ายเลยค่ะ ราคาตามป้ายเลยนะคะ ราคาโสมตามป้าย ค่าหิ้ว ห้าพัน วอน ค่าส่ง ห้าพัน วอนค่ะ แต่ถ้าส่งไทยนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น วอน รวมส่งแล้วเรียบร้อยค่ะ ถ้าตีเป็นเงินบาทนะคะ หนึ่ พันเจ็ดร้อย บาทค่ะ มิวรับทั้งบาทและวอนนะคะ ใครที่อยู่ไทยนะคะ อยากได้โสมเกาหลีนะคะ ไปดองใส่เหล้า ไปดองใส่น้ำผึ้งนะคะ สามารถสั่งมาได้ค่ะ รอบบินวันที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด นะคะ มีรอบบินนะคะ ส่งของให้ลูกค้าวันที่ สิบเก้า ค่ะ แล้วขนส่ง ขนส่งที่ไทยนะคะ สองถึงสาม วันถึงหน้าบ้านเลยค่ะ อ่ะ ทวนอีกรอบนึงนะคะ หัวโสมกล่องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่น วอนนะคะ ถ้าส่งเกาหลีนะคะ ค่าหิ้ว ห้าพัน วอน ค่าส่ง ห้าพัน วอนค่ะ แต่ถ้าส่งไทยนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น วอนนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินบาทนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รวมค่ารวมแล้วทั้งหมดค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ รอบบินวันที่ สิบแปด นี้นะคะ สนใจทักแชทมาสอบถามหมิวเพิ่มเติมได้ค่ะ มีหลายไซส์ให้เลือกนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์กลางค่ะ ไซส์กลางก็ราคาน่ารักค่ะ ก็คือหมิวไปรับหิ้วตรงจากเจ้าของสวนเลยค่ะ ยองจูนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องโสมมากๆเลยค่ะ ที่ยองจูนะคะ จะจัดงานโสมทุกปีค่ะ เพราะว่าเป็นของขึ้นชื่อค่ะ ที่ยองจูเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบสภาพอากาศเหมาะสมในการปลูกโสมค่ะ ไม่ร้อนมากไม่หนาวมากนะคะ แถวนี้ปลูกเสริมปลูกโสมเยอะมากเป็นโสมที่ขึ้นชื่อค่ะ ยองจูอินซัมนะคะ พุงกีอินซัมนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องโสมนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ โสมอายุ หก ปีนะคะ